ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับถอนเงินได้ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนให้ดูนะครับผมทั้งหมด หกร้อย บาทเลยนะครับใครที่อยากจะทำเงิน Truemoney Wallet นะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับถอนเงินได้ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับถอนได้ไม่จำกัดครั้งเลยทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะใครที่สนใจนะครับก็ดูได้ในคลิปนี้เดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมสามารถดูในคลิปได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถกดค้นหาแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือใครมีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับวิธีการสมัครก็จะอยู่ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยพอเราสมัครเสร็จนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมดสามเมนูนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนในการทำรายได้เพิ่มเติมนะครับการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับถ้าเราจะแนะนำเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะตรงลูกศรตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนคำว่ารหัสอ้างอิงนะก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยในการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกเรานะเราสามารถทำการอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคะแนนที่เราจะได้รับนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะให้เรากดรับตรงนี้ได้เลยพอเรากดรับเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้กดตกลงไปแล้วก็กดย้อนกลับเนาะ refresh หนึ่งรอบนะครับมันก็จะขึ้นคะแนนด้านบนซ้ายมือนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกรางวัลนะครับในส่วนของบัตรกำนัลนะครับก็จะมี เอ ไอ เอส Grab Mart นะครับในส่วนของการแลกเป็นในส่วนของ Grab เนาะถ้าเราใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Truemoney Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับใช้คะแนนตามที่เขากำหนดเลยนะครับคะแนนตรงนี้เนี่ยมีขึ้นมีลงนะครับตามเรทราคาของดอลลาร์นะก็มีอัตราการแลกเปลี่ยนที่ไม่ได้เท่ากันนะครับก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราทำการแลกเปลี่ยนเนาะวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็ให้เรากดตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยให้เราใส่อีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับรางวัลนะครับไม่ต้องใส่เบอร์ wallet เนาะเพราะว่าเขาจะส่งผ่านทางอีเมลนะครับก็ให้เราพิมพ์อีเมลลงไปได้เลยพอเราทำการกรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรวจสอบอีเมลของเราก่อนนะครับแล้วก็กดซื้อด้านล่างได้เลยนะกดบันทึกแล้วก็กดซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการแลกเปลี่ยนนะครับถ้าเราต้องการแลกเพิ่มเนี่ยก็เข้ามาที่เดิมแล้วก็ใส่อีเมลเหมือนเดิมได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการแลกจนคะแนนเหลือแค่ สามหมื่น เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการตรวจสอบว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันดูตรงไหนนะครับก็กดมาที่การตั้งค่านะครับแล้วก็มาเลือกที่ ประวัติการซื้อเนาะอันที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัตินะครับในส่วนของการถอนเงินที่ผมกดแลกไปเมื่อกี้เลยนะครับนี่นะครับคือยอดที่ผมแลกไปเนาะก็แลกไปทั้งหมดหกรายการนะครับรวมเป็นหกร้อยบาทในการแลกเปลี่ยนนะครับรายการละหนึ่งร้อยนะครับผมแลกไปในวันที่สิบเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่นะครับเวลาก็สามทุ่มยี่สิบสี่นาทีอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับถ้ามันตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นนะครับตรงนี้นะนะครับมันก็จะขึ้นความสำเร็จแบบนี้นะครับเราสามารถกดดูบัตรเติมเงินของเราตรงนี้ได้เลยแล้วก็ทำการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับยอดเงินที่แลกไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการเติมเงินเนี่ยต้องเติมแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการทำรายได้นะครับก็จะเป็นในหน้าแรกตรงนี้เลยนะการทำคะแนนนะครับตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือการตอบโครงการนะครับการตอบโครงการเนี่ยจะได้รับถึงห้าสิบคะแนนต่อหนึ่งโครงการเนาะก็กดตรงลูกศรแล้วก็เข้ามาตอบในส่วนของข้อความได้นะครับเขาจะมีในส่วนของรูปภาพให้เราดูนะครับเพียงแค่เราเขียนอธิบายนะครับในส่วนของตัวรูปภาพนะครับการตอบเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะอ่าภาษาไทยเขียนได้นะตอนนี้นะครับเมื่อก่อนมันไม่ได้เนาะแล้วก็เขียนลงไปนะครับเขียนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับสุนัขเนาะนะครับหรือว่าจะเขียนหมาก็ได้นะครับแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับพอเราตอบเสร็จเรียบร้อยนะครับจะได้รับห้าสิบคะแนนแบบนี้เลยนะในการตอบโครงการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคะแนนหลักพันถึงหลักหมื่นเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการตอบแบบสอบถามได้เลยนะครับในการทำเนาะอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้เนี่ยมีคะแนนรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สองหมื่น กว่าคะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของ BitLab นะครับในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองก็ให้เราเนี่ยเข้ามาตอบตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีสามหัวข้อเนาะให้เราทำนะครับนี่ครับแล้วก็กดเข้าไปทำตรงนี้ได้เนาะอันที่หนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของเกมนะครับเกมเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของเกมต่างๆนะครับในส่วนของเว็บไซต์ของ BitLab นะก็ให้เราเลือกตัวเกมที่เราสามารถทำภารกิจได้แล้วกันเนาะอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลและกันในการทำนะตัวเกมเนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เรากดมาดูในส่วนของตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยมีภารกิจอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับในการดูภารกิจเนาะถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับก็ใช้ Google ในการแปลภาษาได้นะครับอันนี้หนึ่งเลยคือเราจะต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เปิดแอปเข้าไปเล่นนะครับให้ถึงตามระดับเลเวลหรือว่าภารกิจที่เขากำหนดนั่นเองนะครับเล่นให้ครบตามภารกิจเลยอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของตัวเกมนะครับก็ลองเลือกเกมที่มันทำง่ายๆแล้วกันนะครับมันก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกนะต่อไปเป็น Offer นะครับในการทำข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปหรือว่าเว็บไซต์นะครับก็สามารถทำได้นะ Survey นะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับถ้าเราไม่ชอบทำในส่วนของเว็บไซต์ BitLab เราก็เลือกไปเว็บไซต์อื่นก็ได้นะสำหรับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับกดเข้ามานะครับมันก็จะเป็นในส่วนของการทำเงินจากแบบสำรวจหรือว่า แบบสอบถามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Profit เนาะก็ให้เรากดเริ่มนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกแบบสำรวจนะครับโดยการสร้างโปรไฟล์ของคุณให้เสร็จเนาะแล้วก็กดเริ่มแล้วก็ทำโปรไฟล์ของเราตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกสองเว็บไซต์สามเว็บไซต์นะครับที่เราสามารถเข้าไปทำตรงนี้ได้นะครับในการรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเราอยากได้รับคะแนนเยอะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยก็ไปแนะนำเพื่อนเนาะก็เป็นช่องทางที่ได้เยอะแล้วก็ได้เร็วที่สุดนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดลองสมัครไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับสำหรับยอดเงินที่ถอนไปนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตแจ้งเตือนอีกรอบหนึ่งเมื่อได้รับการตรวจสอบแล้วนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมสามารถดูในคลิปได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถกดค้นหาแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือใครมีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับวิธีการสมัครก็จะอยู่ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยพอเราสมัครเสร็จนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมดสามเมนูนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนในการทำรายได้เพิ่มเติมนะครับการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับถ้าเราจะแนะนำเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะตรงลูกศรตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนคำว่ารหัสอ้างอิงนะก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยในการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกเรานะเราสามารถทำการอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคะแนนที่เราจะได้รับนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะให้เรากดรับตรงนี้ได้เลยพอเรากดรับเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้กดตกลงไปแล้วก็กดย้อนกลับเนาะ refresh หนึ่งรอบนะครับมันก็จะขึ้นคะแนนด้านบนซ้ายมือนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกรางวัลนะครับในส่วนของบัตรกำนัลนะครับก็จะมี เอ ไอ เอส Grab Mart นะครับในส่วนของการแลกเป็นในส่วนของ Grab เนาะถ้าเราใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับใช้คะแนนตามที่เขากำหนดเลยนะครับคะแนนตรงนี้เนี่ยมีขึ้นมีลงนะครับตามเรทราคาของดอลลาร์นะก็มีอัตราการแลกเปลี่ยนที่ไม่ได้เท่ากันนะครับก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราทำการแลกเปลี่ยนเนาะวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็ให้เรากดตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยให้เราใส่อีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับรางวัลนะครับไม่ต้องใส่เบอร์ wallet เนาะเพราะว่าเขาจะส่งผ่านทางอีเมลนะครับก็ให้เราพิมพ์อีเมลลงไปได้เลยพอเราทำการกรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรวจสอบอีเมลของเราก่อนนะครับแล้วก็กดซื้อด้านล่างได้เลยนะกดบันทึกแล้วก็กดซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการแลกเปลี่ยนนะครับถ้าเราต้องการแลกเพิ่มเนี่ยก็เข้ามาที่เดิมแล้วก็ใส่อีเมลเหมือนเดิมได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการแลกจนคะแนนเหลือแค่ สามหมื่น เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการตรวจสอบว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันดูตรงไหนนะครับก็กดมาที่การตั้งค่านะครับแล้วก็มาเลือกที่ประวัติการซื้อเนาะอันที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัตินะครับในส่วนของการถอนเงินที่ผมกดแลกไปเมื่อกี้เลยนะครับนี่นะครับคือยอดที่ผมแลกไปเนาะก็แลกไปทั้งหมดหกรายการนะครับรวมเป็นหกร้อยบาทในการแลกเปลี่ยนนะครับรายการละหนึ่งร้อยนะครับผมแลกไปในวันที่สิบเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่นะครับเวลาก็ สามทุ่มยี่สิบสี่นาทีอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับถ้ามันตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นนะครับตรงนี้นะนะครับมันก็จะขึ้นความสำเร็จแบบนี้นะครับเราสามารถกดดูบัตรเติมเงินของเราตรงนี้ได้เลยแล้วก็ทำการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับยอดเงินที่แลกไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการเติมเงินเนี่ยต้องเติมแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการทำรายได้นะครับก็จะเป็นในหน้าแรกตรงนี้เลยนะการทำคะแนนนะครับตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือการตอบโครงการนะครับการตอบโครงการเนี่ยจะได้รับถึงห้าสิบคะแนนต่อหนึ่งโครงการเนาะก็กดตรงลูกศรแล้วก็เข้ามาตอบในส่วนของข้อความได้นะครับเขาจะมีในส่วนของรูปภาพให้เราดูนะครับเพียงแค่เราเขียนอธิบายนะครับในส่วนของตัวรูปภาพนะครับการตอบเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะอ่าภาษาไทยเขียนได้นะตอนนี้นะครับเมื่อก่อนมันไม่ได้เนาะแล้วก็เขียนลงไปนะครับเขียนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับสุนัขเนาะนะครับหรือว่าจะเขียนหมาก็ได้นะครับแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับพอเราตอบเสร็จเรียบร้อยนะครับจะได้รับห้าสิบคะแนนแบบนี้เลยนะในการตอบโครงการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคะแนนหลักพันถึงหลักหมื่นเนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการตอบแบบสอบถามได้เลยนะครับในการทำเนาะอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้เนี่ยมีคะแนนรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สองหมื่น กว่าคะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของ BitLab นะครับในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองก็ให้เราเนี่ยเข้ามาตอบตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีสามหัวข้อเนาะให้เราทำนะครับนี่ครับแล้วก็กดเข้าไปทำตรงนี้ได้เนาะอันที่หนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของเกมนะครับเกมเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของเกมต่างๆนะครับในส่วนของเว็บไซต์ของ BitLab นะก็ให้เราเลือกตัวเกมที่เราสามารถทำภารกิจได้แล้วกันเนาะอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลและกันในการทำนะตัวเกมเนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับให้เรากดมาดูในส่วนของตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยมีภารกิจอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับในการดูภารกิจเนาะถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับก็ใช้ Google ในการแปลภาษาได้นะครับอันนี้หนึ่งเลยคือเราจะต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เปิดแอปเข้าไปเล่นนะครับให้ถึงตามระดับเลเวลหรือว่าภารกิจที่เขากำหนดนั่นเองนะครับเล่นให้ครบตามภารกิจเลยอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของตัวเกมนะครับก็ลองเลือกเกมที่มันทำง่ายๆแล้วกันนะครับมันก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกนะต่อไปเป็น Offer นะครับในการทำข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปหรือว่าเว็บไซต์นะครับก็สามารถทำได้นะ Survey นะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบสำรวจหรือว่า แบบสอบถามนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ชอบทำในส่วนของเว็บไซต์ BitLab เราก็เลือกไปเว็บไซต์อื่นก็ได้นะสำหรับ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ กดเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของการทำเงินจากแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Profit เนาะ ก็ให้เรากดเริ่มนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกแบบสำรวจนะครับ โดยการสร้างโปรไฟล์ของคุณให้เสร็จเนาะ แล้วก็กดเริ่มแล้วก็ทำโปรไฟล์ของเราตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกสองเว็บไซต์สามเว็บไซต์นะครับที่เราสามารถเข้าไปทำตรงนี้ได้นะครับ ในการรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้รับคะแนนเยอะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยก็ไปแนะนำเพื่อนเนาะ ก็เป็นช่องทางที่ได้เยอะแล้วก็ได้เร็วที่สุดนะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดลองสมัครไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับสำหรับยอดเงินที่ถอนไปนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตแจ้งเตือนอีกรอบหนึ่งเมื่อได้รับการตรวจสอบแล้วนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ